ก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับที่เด็ดสล็อต Channel กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะก็วันนี้ผมก็ยังอยู่ทางเว็บไซต์ของทาง BETFLIX285 นะครับผมกับเกมของทางค่าย Pragmatic Play นะท่านผู้ชมนะ Aztec King นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะท่านผู้ชมวันนี้ ทุน1,700นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูกันเนาะก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะสำหรับทางค่าย Pragmatic นะท่านผู้ชมนะ หลังๆมามันเกลือนะไม่รู้เป็นไรนะครับผมแต่ช่วงนี้เห็นเขาเล่นกันก็มาอยู่ก็เดี๋ยวลองดูนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเบรกกันที่50 บาทไปเลยนะท่านผู้ชมไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ โอเคยาวๆกันไปครับผม จังหวะนี้ จะมีอีกภาคนะท่านผู้ชมนะที่มันซื้อฟีเจอร์ได้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะแต่นี้เราไปเป็นภาคที่มันปั่นเองนะครับ โอ้โหรางวัลมาแต่ว่าตัวยิงเราไม่มานะครับโอ้โห400ก็มา ตัวยิงเราไปไหนวะเฮ้ย ปั่นวิกิทีมาหรือเปล่า scatter โอ้โหยังไม่มา น่าเสียดายนะครับแต่ว่าก็พอได้ลุ้นแหละเป็นเกมที่เข้าเกมโบนัสยากมากนะท่านผู้ชมเกมนี้นะไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับถ้าเข้าถือว่าโชคดีมากนะท่านผู้ชม โอ้โหรางวัลมาโคตรเยอะนะครับตัวยิงมาด้วยสวยดิ เฮ้ยโอ้โหกระจาย3แถวท่านผู้ชมไม่ธรรมดา โอ้โหปั่นแป๊บเดียว Sensational กันเลยนะครับโอ้โหแบบนี้ไม่ต้องรอบุรุงโบนัสแล้วมั้งคุณผู้ชมจริงๆนะ ปั่นไม่กี่ทีนะครับผมก็บวกมาเท่าไหร่วะนั่นนะ 1,700นะบวก 3,200 โอ้โหกำไรมาเกือบ 3,000 เลยนะคุณผู้ชมนะ 2,000 กว่าๆนะครับผมโอ้โหพอเลยแบบนี้ไม่ต้องรอแล้วนะครับโบนัสนะคุณผู้ชมนะพอใจก็พอดีกว่านะครับผมโลภมากเดี๋ยวลาภหายนะคุณผู้ชม ก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะคุณผู้ชมนะก็สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็สำหรับวันนี้พอเลยท่านผู้ชมวันนี้นะ ก็ไม่ไปต่อแล้วดีกว่านะครับผมสวัสดีครับ